สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะ กับดิฉันนันทิยาจิตตะโสภาวดีนะคะสหรัฐอเมริกากำลังจะได้ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ท่ามกลางความหวาดหวั่นของคนทั่วโลกนะคะ ว่าการก้าวเข้ามารับตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งภายใต้รัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรและความปั่นป่วนอะไรให้กับโลกบ้างนะคะ โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจการค้าและก็การลงทุน แน่นอนว่าประเทศเล็ก ๆ อย่างเราที่เราก็เป็นคู่ค้าของอเมริกาด้วยเนี่ยเราก็น่าจะต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เราจะโดนลูกหลงอะไรบ้างได้รับผลกระทบอะไรบ้าง และควรจะเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง พูดคุยในเรื่องนี้กันนะคะ กับอาจารย์กำพลสุภาแพ่งค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาสวัสดีอาจารย์นะคะ
ครับสวัสดีครับคุณนันทิยาครับ
ค่ะอาจารย์คะก่อนที่จะให้อาจารย์ได้ช่วยวิเคราะห์ถึงสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจหลังจากทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ได้เล่าถึงงานที่อาจารย์ทำมาก่อนหน้านี้ก่อนกันละกันจะได้ทำความรู้จักกับคุณผู้ชมด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับได้ครับ ก็ เพียงเวลาแค่สองเดือนกว่าๆนะตั้งแต่ที่เรา ได้ตั้งคณะกรรมาธิการ ขึ้นมาเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งในฐานะที่เขามอบหมายให้ผมดูแล คณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลัง นะครับก็ได้พยายามทำเพราะถือว่า ในยุคนี้สมัยเนี้ยเรื่องเศรษฐกิจสำคัญที่สุด นะครับแล้วก็ผมบังเอิญเนี่ยในคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้คนที่มีความรู้ทุกเกือบทุกคน แล้วผมก็เชื่อแน่ว่าแต่ละคนที่มาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
นะครับถ้าว่ามีความรู้เรื่องนี้จริงไม่มีใครกล้ามาเลย
<laughs> ค่ะ
แม้กระทั่งประธาน
ค่ะ
ผมก็มีจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่แต่เราผ่านความเป็นผู้บริหารมาแล้วเนี่ย ผมถือว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วเราได้มีโอกาสมาศึกษาด้วยตัวเราเองศึกษาจากบุคลากรที่มาอยู่ในองค์ในคณะกรรมาธิการตรงนี้ก็ทำให้เราได้เพิ่มความรู้ได้มีโอกาสได้ศึกษา นะครับแล้วก็ เราก็ได้มีการได้แบ่งงานกันไปเลย
อืม
นะครับให้ให้คนที่มีความรู้เฉพาะด้านเช่น อนุกรรมาธิการการเงิน
ค่ะ
นะครับเราก็มีให้ประธานอนุกรรมการการเงินการคลังประธานการคลังแล้วก็ประธานอนุกรรมาธิการเนี่ย ตลาดทุนแล้วก็ประกันภัย นะครับซึ่งเราตั้งได้เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการถึงสามคณะ
อืม ค่ะ
แล้วแต่แล้วผมก็เลยมอบหมายให้เขารับผิดชอบหาที่ปรึกษาหาอนุกรรมาธิการแต่ละคณะมามาเสริมแล้วแต่ละคนก็ไปดึงคนที่มีองค์ความรู้ต่างๆโดยเฉพาะอย่างนี้ที่มีประสบการณ์ด้านการเงินการคลังหรือเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงอะไรมานี่เยอะ นะครับแล้วก็มาเสนอผมก็ดูแล้วก็โอ้มันแต่ละคนนี่สุดยอดทั้งนั้น
อืม
แล้วผมก็เลยภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เราได้มีทำมามีหน้าที่มาทำงานในคณะนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ได้ ได้ไปศึกษาดูงานเพราะเราเริ่มทำงานตรงนี้ปุ๊บเราก็ยังเราต้องไปหาในที่ต่างๆเนี่ยไปศึกษาดูงานไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อีกหลายหลายอีกหลายที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ค่ะ
เราได้ไปดูงานพบปะสนทนาแลกเปลี่ยนกับประธานสมาคม ธนาคารไทย นะครับแล้วก็ผู้บริหารธนาคารไทยในสมาคมทหารไทยนะที่สำนักงานใหญ่ของออมสินเพราะท่านเป็นประธานนะ นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่แล้วก็ไปศึกษาดูงานเขตพัฒนาพิเศษ อี อี ซี
ค่ะ
นะครับมาแล้วแล้วก็ดูงานการ การนำเข้าและส่งออกอาหารทะเลเมื่อที่จังหวัดสมุทรสาคร
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปเข้าเยี่ยมคารวะพบปะสนทนาแลกเปลี่ยนกับท่านเอกอัครราชทูต จีนประจำประเทศไทย
อืม
นะครับซึ่งท่านก็ให้การต้อนรับให้แง่คิดต่างๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้เพิ่มองค์ความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างนี้เราไปเน้นเรื่องเศรษฐกิจคุยเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าตอนนี้จีนก็ ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อันดับต้นของโลกเลยอ่าค่ะ
ก็ไม่แพ้สหรัฐนะของโลกแล้วฮะแต่สหรัฐเขาจะยอมรับหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ <laughs> แล้วก็ได้มีโอกาสไปสนทนาแลกเปลี่ยนความเห็นกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เองนะครับ
อ๋อ
ก็เนี่ยสิ่งเหล่านี้พอเราได้องค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ในส่วนหนึ่งที่เรามีประสบการณ์พวก คณะกรรมาธิการเนี่ยก็จะเขาจะอยู่กับชาวบ้าน อยู่กับการทำงานมามาตลอดชีวิตเขาจนถึงทุกวันเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอด ให้กับทางท่านผู้ว่าแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดตรงนี้พอตรงไหนที่เป็นปัญหาอุปสรรคแล้วก็ เราก็ได้รับข้อมูลมานะครับแล้วเราก็คิดว่าในส่วนที่เอาข้อมูลทั้งหมดมาที่เรามีโอกาสได้ไปดูงานมาเนี่ยเอามามาประชุมปรึกษาหารือกันว่าเราจะสามารถช่วยเหลือประชาชนตรงนี้ได้ยังไงปัญหาต่างๆนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เราจะซึ่งหน้าบทบาทหน้าที่จริงๆของ กรรมาธิการเนี่ยหรือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจริงๆมันแค่กลั่นกรองกฎหมาย แล้วก็มีส่วนในการเลือกเฟ้นองค์กรอิสระนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กำลัง หลายคณะนะครับที่กำลังที่กำลังจะนั่งกันอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ก็คิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาที่เรารับผิดชอบโดยตรงคือเรื่องเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ย แล้วก็จะพยายาม พยายามทำให้ดีที่สุด นะครับเพื่อนำเสนอหาข้อมูลนำเสนอให้ให้ฝ่ายรัฐบาลคือ
อืม
แล้วก็ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
อีกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนี่คือแนวทางที่เรากำลังทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่แน่ใจว่ามีอนุที่จะมาดูแล ประเมินสถานการณ์หลังจากทรัมป์มารับตำแหน่งด้วยไหมคะ
ครบครับก็ก็มีครับมี
ค่ะ
แล้วตั้งใจ
ค่ะ
ว่าเนี่ยก็ก็ได้คุยกันแล้วนะครับ
อืม
ก็ว่าเดี๋ยวยังไงก็ หลังจากเนี้ย จะได้มีมามาออกรายการกับทางทางนี้นะทาง
ค่ะ
ผมก็พยายามเดี๋ยวจะไป นำเสนอข้อมูลตรงเนี้ย
อืม
พอเราคิดไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ
คณะอนุกรรมาธิการ
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เรากำลัง กำลังปิดสมัยประชุมอยู่นะครับเราก็เลยถึงได้ไปหา
อ๋อ ค่ะ
ไปไปไปหางานอยู่นะครับ
ค่ะแต่ก็อยู่ในอยู่ในแผนการที่น่าจะต้องมีการมาพูดคุยกันแน่นอนนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ประเทศไทยเราได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนทีเดียวนะคะ
นะ ครับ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 ใช่ครับ ครับครับ
อาจารย์คะทีนี้กลับมาที่ที่ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ว่าถ้าดูจากนโยบายสำคัญในการบริหารของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
America First เนี่ยดูแล้วไทยเราจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ผลกระทบ กับประเทศไทย แล้วก็มีผลกระทบกับทั้งโลกด้วยนะฮะมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วผม มันน่าจะกระทบมากเพราะว่า ทางทางทาง ทางอเมริกาเนี่ย ก็ยังขาดดุลการค้าของ ประเทศไทยอยู่
ค่ะเราได้ดุลนะใช่ค่ะเราได้ดุลค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะเราเราได้ดุลอยู่ฮะใช่ฮะ นั่นอาจจะเป็นเป้าหมายส่วนหนึ่งก็ได้
อืม
นะครับที่เขา เขาจะต้อง เพ่งเล็งไทยอยู่
อืม
แต่ผมก็เชื่อว่าไทยคงมีทางรอดอ่ะเพราะว่าเขา เขาก็ต้องหนึ่งทางเราก็ไม่เคยที่ว่าจะไปหนักทางไหน นะครับแม้กระทั่งจีน
ค่ะ
ก็เป็นพันธมิตรกันสหรัฐก็เป็นพันธมิตรกัน
ค่ะ
ผมก็เชื่อแน่ว่า ทางสหรัฐก็น่าจะเห็นใจเรานะครับเพราะว่าเราอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ได้เปรียบหนึ่ง เขาไม่กล้าที่จะมามามา อ่า มาที่จะ เขาเรียกอะไรมา
ค่ะ
มามามานั่นกับเราอะนะครับมามาทำให้เรา เพราะว่าเราเป็นศูนย์กลางในของเนี่ยเอเชียอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ก็คิดว่าคงกระทบไม่มากนะครับก็ต้องมีการแล้วผมเชื่อแน่ว่าทางทาง อเมริกาเนี่ยก็คงจะไม่ไม่รุนแรงกับจีนเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็ต้องหวังว่าอาจจะเป็นเครื่องมาต่อรองทางการค้าอีกทีก็ได้นะครับ
อืม
ผมคิดว่าตรงนั้นมันน่าจะ มันน่าจะไม่ไม่ไม่หนักหนาเท่าไหร่สำหรับประเทศไทยนะครับ
ค่ะแต่แต่นโยบายอันนึงที่มีคนจับจ้องมองดูกันมากก็คือนโยบายด้านของกำแพงภาษี
ครับ ครับ
ที่อเมริกาพุ่งเป้าไปที่จีนโดยเฉพาะแล้วเราเราอาจจะได้รับ
ครับ
ลูกหลงมาด้วยเนี่ยตรงนี้อาจารย์มองประเมินยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ที่ผมเฝ้าดูแล้วก็หาข้อมูลจากหลายๆที่ผมว่าทางเราเนี่ยคงมีผลกระทบน้อยแต่ที่อเมริกาเขาเน้นจริงๆคือจะกีดกันทางภาษีกับจีนมากกว่า
อืม
ที่ได้ข่าวมาจะกีดจะคิดภาษีจาก อเมริกาจากจีนเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
แล้วประเทศเนี่ยภูมิภาคต่างๆในโลกเนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าเกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รวมทั้งไทยด้วยนะ
ค่ะ
ก็คงประมาณขนาดแค่นั้นเท่านั้นเองครับ
อืมแล้วแล้วแต่ว่าก็มีคนมองไปถึงขนาดที่ว่าถ้าหากว่าตั้งภาษีกับจีนอย่างต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งอาจจะไปถึงร้อยหรือมากกว่านั้นเนี่ยจีนเองก็อาจจะต้องหาช่องทางในการที่จะ
ครับครับ ครับ
ปล่อยของของเขาที่เขาผลิตขึ้นมาในจำนวนมหาศาลเนี่ยเราเองเราอาจจะได้รับผลกระทบกับตรงนั้นด้วยเหมือนกันกับการที่สินค้าของจีนจะทะลักเข้ามายังประเทศไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ผมว่า คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ผมว่าเขาต้องเตรียมรับมือแล้วล่ะเนี่ย เพราะหนึ่ง รัฐบาลไทยเนี่ยก็ต้องควรจะ ทำความเข้าใจกับ ผู้ผลิตในเมืองไทยนะ ว่าเราจะควรรับมือกับปัญหาเศรษฐกิจที่ตามมาจากนโยบายของทรัมป์นี่อย่างไรเนี่ย ผมก็เชื่อแน่ว่า เราคง ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยกัน นะครับคนไทยยามเนี้ยทุกคนก็รู้หมดตื่นตัวหมดเพราะสื่อสารทุก ทุกอย่างมาลงมันมันสามารถกระจายไปทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกหมดแล้ว
อืม
นะครับทุกคนก็ตื่นรู้ที่จะต้องพยายามหาทางแก้ไขกันทุกคน ก็สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อแน่ว่า
ค่ะ
ทุกคนต้องพยายามนะครับมาดูปัญหาที่เราลงทุนทางธุรกิจของเราของประเทศเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ย มันมันเป็นยังไงเราจะสู้เขาได้ไหมเราต้องสร้างผลผลิตสร้างคุณภาพในการผลิตให้ดีกับประเทศจีนไหมนะครับเพราะว่าถ้าขืนเราไม่ไม่เน้นคุณภาพให้มากนะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยในต้นทุนการผลิตทั้งหมดเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก็ดีนะครับเพราะเป็นส่วนสำคัญในการผลิต ชิ้นส่วนอุตสาหกรรมต่างๆนี้ที่จะเอามาแข่งขันกับประเทศจีนเนี่ย
อืม
ผมว่ารัฐนี่ก็ต้องควรเข้ามาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วทุกทุกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คิดว่ารัฐบาลเองควรจะมีมาตรการในการสนับสนุนผู้ประกอบการในบ้านเรายังไงรวมถึงแม้แต่มาตรการในการกีดกันเพื่อป้องกันสินค้าจีนเข้ามาทุ่มตลาดในบ้านเราอย่างที่ทุกวันนี้จริงๆเราก็เจอปัญหานี้อยู่แต่ว่าเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้มันเยอะมากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าตอนนี้รัฐบาลได้ทำอย่างเพียงพอแล้วหรือยัง
ยังนะผมดูแล้วก็ยังเงียบอยู่เลยเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วผมต้องเจรจาทางการทูต
ค่ะ
นะครับเพราะทูตเศรษฐกิจเราก็มีใช่ไหมฮะทูตทางการค้าเรามี
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าตอนนี้รัฐบาลควรจะควรจะเร่งแล้วล่ะว่า ก็ทางเราเนี่ยยังไงก็ไม่ได้เคยไป ไปสร้างปัญหาให้กับทางอเมริกาเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมก็รู้อย่างที่ว่ากันนั่นแหละเขาต้องการเน้นต้องการต่อต้านจีน ทางเศรษฐกิจของจีนมากกว่า ก็ส่วนเราก็แค่ผลกระทบนิดไม่มากนักนะใจในใจของผมคิดนะคงไม่มากนักเท่าไหร่หรอกครับ
อื ม ค่ะจากที่อาจารย์ได้มีโอกาสเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าไปเจอท่านทูต
ครับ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 
ท่านทูตจีนประจำประเทศไทยมาแล้วก็ไปคุยกับท่านเรื่องในมุมเศรษฐกิจด้วย
ครับ ครับ
ไปคุยในในในมุมไหนยังไงบ้างไหมคะ
ก็
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็พูดถึงตรงนี้แหละแกท่านทางนู้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรผมก็จะเน้นถึงเรื่องไอ้ทุนจีนสีเทาบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างว่าทำไมถึงเวลาท่านได้ช่วยเหลืออะไรทางประเทศบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่ามีส่วนน้อยนะครับที่มีส่วนน้อยที่มาพวกไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยพวกสีเทาเนี่ยเขาก็ปราบอยู่ทางจีนปราบอยู่
อืม
แล้วเขาปราบหนักปราบหนักจนกระทั่งมันโทษเขาก็หนักด้วยจนกระทั่งเขาหนีมาเมืองไทยเขาก็บอกว่าต้องอย่างนั้นเราก็ต้องใช้กฎหมายอย่างอย่างเข้มขัด
ค่ะ
เต็มที่ แล้วทางเขาก็พยายามประสานติดต่อ ให้หาประวัติต่างๆของของอาชญากรที่หนีเมืองมาจากเมืองจีนมาอยู่
ค่ะ
ที่ประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะส่งมาให้ถ้าทางการไทยต้องการข้อมูลทางนี้นะครับ
อืมค่ะคือก็เน้นหนักไปที่ปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้และเป็นปัญหาใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับกำลังเผชิญอยู่ฮะ ใช่ครับ
ปัญหาแก๊ง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะใช่ครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพพวกทุนจีนเทาเป็นปัญหาใหญ่มากๆ
ใช่ใช่ฮะใช่ครับครับ แล้วก็ทุนจีนที่เข้ามาเมืองไทยเยอะแยะเนี่ย นะครับ
อืมค่ะ
เช่นเช่นการท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งทางจีนส่งการท่องมีนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเยอะ
ค่ะ
แต่ไม่ไม่ได้มีมาอุดหนุนสินค้าไทยเท่าไหร่เลยเพราะเขามาตั้งร้านค้ากันนะพวกทุนจีนมาตั้งร้านค้า
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
สินค้าก็เขาก็ลงทุนเองหมด
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับคนไทยก็ไม่มีโอกาสที่จะไปค้าขายกับจีนได้เลย
ได้ได้สะท้อนมุมนี้กับท่านท่านทูตด้วยใช่ไหมคะท่านท่านท่านว่ายังไงบ้างไหมคะ
สะท้อนแล้วฮะใช่ฮะ ท่านก็บอกเดี๋ยวจะจะพยายามให้เขาก็จะเรียก เรียกทูตเข้ามาเอ้ยเรียกทางทางฝ่ายองค์การค้าตัวแทนงานค้าเข้ามา
อื
ให้ดูแลและฝ่ายการท่องเที่ยวด้วยนะให้ช่วยเน้นตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะแล้วก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะ
ม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้กลับมาที่ที่ที่ประเด็นที่เราคุยกันว่าอย่าง ผู้ประกอบการเองของไทยเราเองเนี่ยควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอะไรกับความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้บ้างเพราะว่าด้วยความที่อเมริกาก็เป็นมหาอำนาจนะคะเปลี่ยนแปลงผู้นำทีนึงนโยบายก็เปลี่ยนแน่นอนเพราะว่ามันเป็นคนละพรรคกันด้วย
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็จะได้รับผลกระทบแน่นอนต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างคะในมุมมองของอาจารย์
ผมว่าเรา ต้องมาตั้งวงคุยกัน กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกระทรวงพาณิชย์ก็ดี นะครับแล้วกระทรวง อื่นๆสมาคมก็ดีภาคเอกชนก็ดีภาครัฐเนี่ยมารวมพูด พูดคุยกันว่าเตรียมรับมือเราจะมีแนวทางไงที่จะ คอย ช่วยเหลือ ผลกระทบที่จะตามมาให้กับนักลงทุนของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็เขาก็มีสมาคมกันอยู่แล้วนะครับมีสมาคม ชมรมต่างๆเยอะนะครับผมก็ทุกคนก็คงมีส่วนและส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีเชื้อสายจีน
อืม
กันเกือบทั้งนั้นนะครับทั้งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าไทยจีนพี่น้องกันอยู่แล้วครับ
อืมมีเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการที่ส่งเสียงมายังทางสมาชิกวุฒิสภาเกี่ยวกับในมุมของเศรษฐกิจบ้างไหมคะ
ก็มีปะปายเพราะทางทางทางสมาชิกวุฒิสภาเรามีส่วนในเราตั้งคนที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์ไป
ค่ะ
เป็นคณะรับเรื่องราวร้องทุกข์เข้าไป
ค่ะ
ถึงปัญหาเรื่องเศรษฐกิจพวกนี้
อืม
นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ส่วนใหญ่ก็มาบางครั้งก็ เราก็ต้องตรวจสอบให้ดี บางครั้งก็ มันมันไม่ใช่ปัญหาของเราที่จะต้องมาแก้ นะครับบางทีเขาก็แล้วบางครั้งบางเรื่องก็ขึ้นอยู่ในชั้นศาลไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยก็เคยก็มาแจ้งให้ทราบ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เราก็ยังพร้อมที่จะรับฟังปัญหาต่างๆถ้าเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็มีแนวทางที่เราพอจะแก้ไขได้แล้วก็ยินดีนะ
ค่ะ
แต่บางครั้งที่มันเป็นเรื่องถึงศาลแล้วอะไรแล้วมันมันขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คงจะแก้ลำบาก
อืม
ครับ
ค่ะทางกรรมาธิการเองมีแนวทางในการที่จะเสนอแนะข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลยังไงเพราะเมื่อกี้อาจารย์เองก็บอกว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรที่เพียงพอในการจะรับมือกับสถานการณ์ที่ที่มันมันน่ากังวลในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะจะมีแนวทางที่จะเสนอแนะ
ครับ
ต่อรัฐบาลฝ่ายบริหารยังไงบ้างไหมคะ
ก็เราคงจะต้อง ก็มีมีแนวทางแต่เรายังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าแนวทางตัวนี้เราเราก็เดี๋ยวต้องมาก็นั่งคุยกันอีก
อืม
บังเอิญเนี่ยมันมันมันปิดสมัยประชุมอีกเราก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้นั่นกัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็คิดว่าในโอกาสต่อไปเราคงจะมีการประชาสัมพันธ์ว่าทาง
ค่ะ
ทางฝ่ายกรรมาธิการท่องเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ยมันจะช่วยอะไรกับพี่น้องประชาชนได้บ้าง
อืม
นะครับแล้วผมก็เชื่อแนวตอนเนี้ย ทรัมป์ก็ก็ ยังไม่ได้รับตำแหน่งด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันต้องเกิดขึ้นแน่
เพราะนโยบายเขาพูดชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาจะทำอะไรยังไงบ้าง
พูดชัดเจนครับ เราเน้นการลงทุนเขาก็จะเน้นการ เน้นการลงทุนในประเทศเขา
ค่ะ
อยากให้ประชาชนเขาร่ำรวยนะครับแล้วเขาก็ดึงในการที่ลงทุนต่างประเทศกลับมาที่เขาหมด
อืม
เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็จะมีการเนรเทศอะไรต่างๆนะครับเนรเทศคนที่หนีเข้าเมืองมาที่ผิดกฎหมายเขา
ค่ะ
ก็ก็เตรียมมาแล้วมันฮะหลายๆเรื่องครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์ประเมินเหมือนกับพี่หลายๆคนประเมินไหมคะว่าถ้าทรัมป์เข้ามาแล้วจะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายโดยเฉพาะในมุมของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนของโลกเนี่ยค่ะประเมินแบบนั้นไหมคะ
ก็ใช่
อืม
เพราะว่าเกิดปัญหาแน่นอนนะเพราะทรัมป์เนี่ยเป็นคนพูดจริงด้วย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะก็ต้องหวังผลทางการเมืองต่อไปด้วยเพราะสิ่งที่เขารับปากกับพี่น้องประชาชนมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภายในสิบปีนี้ก็ต้องทำให้ได้
อืม
นะครับเพราะสิ่งที่เขาได้มาเพราะเขาเน้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เงินเฟ้อที่อเมริกา
หนักหน่วงค่ะ
หนักหน่วงแต่ดีค่อยๆลดลงมาแล้วเป็นช่วงช่วงดีของทรัมป์ด้วยเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้ทรัมป์ชนะมาได้เนี่ยซึ่งตอนนั้นเขาคาดคิดกันว่า
อืม
สูสีทรัมป์เผลอๆจะ ด้อยกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ตอนแรกๆนะคะน่าจะเพลี่ยงพล้ำ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับเพียงพำแต่ทำไปทำมาพอใกล้วันเข้าเนี่ยผมก็เชื่อแน่มามาจากเรื่องนโยบายเนี่ยแหละ
<laughs> อืม
อะไร American First ใช่ไหมฮะเนี่ยมันทำให้เขาโอ้สุดยอดก็เลยทุกอย่างมันก็พลิกเป็นฝ่ามือเดียวพลิกในฝ่ามือเดียวเลย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ความปั่นป่วนที่ว่าเนี่ยประเมินว่าไทยเราจะได้รับ มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างแรงกระเพื่อมเนี่ยค่ะ
ก็ ผมว่ามันต้องมีทางออกนะ นะฮะ ทางออกอีกทางหนึ่งที่เราอาจจะเรื่องของเศรษฐกิจบางครั้งมันก็กระทบกันบ้างแต่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวมันก็ยังช่วยพยุงให้กับประเทศไทยเราได้ นะครับผมก็เชื่อแน่ว่าเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวมันจะเป็นตัวเสริมช่วยช่วยช่วย
อืม
ค้ำค้ำ พยุงตรงเนี้ย
ค่ะ
เศรษฐกิจของไทยให้ให้ดีขึ้นก็พอได้
ค่ะ อืม
จากการที่ผมก็ได้ทำธุรกิจ โรงแรมด้วยรีสอร์ทด้วยนะฮะในส่วนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแล้วก็เนี่ยมันเริ่มเนี่ยตั้งแต่เริ่มออกพรรษามาเนี่ยปุ๊บเนี่ย คนก็เริ่มมาที่พักกันเต็มเต็มเต็มหมดเลยนะครับโดยเฉพาะที่เพชรบุรีชะอำหัวหินก็เริ่มเริ่มคึกคักแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คิดว่า เศรษฐกิจตรงนี้จะช่วยพยุงธุรกิจตัวอื่นให้ให้ให้ดีขึ้นมาได้
อืม
ครับ
อาจารย์ประเมินว่าแค่แค่ฟันเฟืองของท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยมันจะฉุดให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่อไปได้ไหมคะ
ได้ฮะผมเชื่อแน่ว่าได้
อืม
นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมว่าการลงทุนต่างๆในเวลานี้คนมาลงทุน เยอะ นะครับมาลงทุนที่ที่เมืองไทยเราเยอะมาก
ค่ะ
ลำพังที่เพชรบุรีก็โหมันเป็นหลายหลายเป็นพันเป็นพันโรงงานแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ที่เรา ได้ดุลการค้ามากกับเรื่องของการผลิตไอ้พวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งออกไปอเมริกาอเมริกาแล้วก็ทั่วไปนั่นนะ
อืม
แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่อื่นมาลงทุนนั่นนะ
นั่นสิคะเออ
ใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นรายได้มาจากประเทศที่ออกไปผมก็ยังว่าเอ๊ะทำไมเราได้ดุลได้ยังไงตอนที่ที่อเมริกานะแล้วทำไมได้ดุล
ค่ะ <laughs> ค่ะ
กับอเมริกาได้ยังไงอ๋อชิ้นส่วนพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับที่มาลงทุนในเมืองไทย
อืม ค่ะ
ก็เยอะก็พยายามเราก็ต้องพยายามดึงดึงให้ความเชื่อมั่นกับชาวต่างประเทศให้มาลงทางลงทุนในเมืองไทยเยอะๆนะครับแล้วผมก็เชื่อแน่ว่าจีนเนี่ยต้องมาลงทุนในเมืองไทยอีก
อืม ค่ะ
เพราะเขาถูกกีดกันทางการค้าที่ประเทศจีนใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
เขาก็ต้องมาหาเนี่ยอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
แล้วประเทศไทยเป็นมันเป็นภูมิศาสตร์ภูมิทัศน์ที่ดีเนี่ย
สุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ <laughs> แผ่นดินทองเนี่ยนะคะ
สุวรรณภูมิใช่ในการส่งออกจากแผ่นดินทองเลยล่ะ
เออค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่าเราทางทางเราเนี่ยเรื่องของสาธารณูปโภคเรารัฐเนี่ยควรจะพยายาม ช่วยตรงนี้ให้ให้ให้เรื่องของสาธารณูปโภคให้มันให้มันการคมนาคมขนส่งต่างๆการไฟฟ้าประปาอะไรเนี่ยให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ผมว่าทำให้จะทำให้ต่างชาติมาลงทุน ในประเทศไทยเยอะนะครับเพื่อเป็นการที่เราจะได้ได้เก็บภาษีต่างๆจากนี้จาก
ค่ะ
จากโรงงานเหล่านี้ได้ด้วยนะ
ค่ะแต่อาจารย์ขาเรียนถามในมุมนี้ว่าเอาละต่างชาติมาลงทุนบ้านเราก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะเชิญชวน
ครับ
แต่เราก็จะพบว่าในบางธุรกิจเองมาลงทุนแล้ว แต่ว่าเขาก็ได้ประโยชน์ไปโดยที่เราแทบจะไม่ได้อะไรเลยอย่างยกตัวอย่างอย่างในแบบภาคของการท่องเที่ยวก็ได้ยินชัดอยู่เหมือนกันว่าว่าว่าไทยเราก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยตรงนี้ภาครัฐควรจะต้องวางมาตรการเพื่อป้องกันตรงนี้ยังไงบ้างเพื่อรักษาประโยชน์ของของประเทศไทยของคนไทยเอาไว้อะค่ะ
ครับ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  ครับ ก็คนที่มีมีหน้าที่ดูแลตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝ่าย ตำรวจ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยผมว่ามันน่าจะ แล้วก็สันติบาลน่ามีการสืบค้นต่างๆปัญหาต่างๆตรงนี้ ให้ละเอียด นะครับโดยที่เราทำเพื่อด้วยความสุจริต ไม่มีใต้โต๊ะ ผมว่ามันจะช่วยอะไรได้เยอะนะครับ
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยทุกวันนี้ มันมีเงินทอนมีใต้โต๊ะกันเยอะ
ค่ะ
นะครับผมก็อยากให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังกับบุคคลเหล่านี้ให้มากๆนะครับโดยเฉพาะคนจีนเอ้ยไม่ใช่คนโดยเฉพาะคนคนเชื้อสายจีนพวกสีเทานะฮะ
อืม
คนจีนดีๆเยอะนะครับแต่สีเทามาทำให้เขาเสียหายก็
ค่ะ
หมดนะครับแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจ นะครับก็พยายาม ปราบพวกจีนสีเทาให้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 ได้เยอะกว่านี้ให้จริงจังกว่านี้นะครับ
อืมค่ะ ตอนนี้ปลายปีแล้วปีหน้าเนี่ยก็ตอนก็มีการแบบประเมินเศรษฐกิจในปีหน้ากันอาจารย์ในฐานะประธานกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและก็การคลัง
ครับ ครับ
ได้คุยหรือประเมินเอาไว้อะไรเอาไว้ยังไงบ้างกับเศรษฐกิจไทยในปีต่อไปคะ
ก็ต้องรับศึกหนักอะ ใช่ครับศึกหนักจากนี่แหละฮะจาก
<laughs>
จากจากการเมือง ในระดับชาติ ที่เราต้องเตรียมรับมือให้ดีว่าเออ มันจะกระทบกับเรามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เราจะพยุงเศรษฐกิจของเราให้ดีได้แค่ไหน อันนี้ทุกคนคนไทยเนี่ยต้องร่วมมือกันทั้งหมดทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนก็ดีรัฐบาลก็ดี องค์กร เอกชนต่างๆก็ดี ต้องมาให้ความร่วมมือให้หาทางแก้ไขโดยเฉพาะ คณะกรรมาธิการ การเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ยก็น่าจะเป็นหลัก ให้ได้นะครับเพราะในฐานะที่เรามาจากประชาชนเนี่ยแล้วก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา ที่มีคนมีความรู้เยอะๆมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นเนี่ย มันจะทำให้ ช่วยคลี่คลายให้เศรษฐกิจของเรา ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ที่ผมเชื่อแน่ว่าเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยมันมันมันสาหัสสากรรจริงๆนะครับถ้าทุกคนคนไทยไม่ร่วมมือกันแล้วเนี่ยหน่วยงานองค์กรต่างๆแม้กระทั่งภาครัฐ
ค่ะ
แม้กระทั่งวุฒิสภาเนี่ย ก็ต้องช่วยกัน
อืม
นะครับคนละไม้คนละมือผมผมว่าพลังเหล่านี้ มันจะเป็นตัวช่วย ดึงสิ่งที่มันจะ เลวร้ายไปจากกว่าเดิมให้มันลดลงมานิดหน่อยก็ยังดีครับ
อืมค่ะซึ่งจริงๆแล้วทางกรรมาธิการเองก็มีกิจกรรม
ครับ ครับ
เสวนาสำคัญด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งน่าจะทำให้
ครับ ครับครับใช่ครับ ครับ
น่าจะทำให้คุณผู้ชมได้ รับทราบข้อมูลแล้วก็ประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจในปีหน้าได้กิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อืมครับครับ ก็ดีตอนนี้ผมก็มีแนวแนวทางในการเมืองของคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังนะครับ นอกจากนอกจากว่า เรามีแนวทางที่ว่าเนื่องในวันที่สี่ธันวาคม
ค่ะ
นะครับก็ถือโอกาสมาประชาสัมพันธ์ด้วยเลยนะครับกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังจะมีการจัดงานเสวนา นะครับ ตำรา ฝ่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
นะครับ แล้วเขาก็เชื่อมั่นของพวกเราเชื่อมั่นว่าหกสิบแปดปีหกแปดหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันต้องฝ่าฟันเศรษฐกิจให้ได้นะครับจากที่เราคุยกันเมื่อกี้
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วก็เราในงานเนี้ยเราก็ได้เชิญ กูรูต่างๆนะที่มีความรู้ความสามารถนะครับขอยกตัวอย่างเลยนะครับเช่นท่านทูตสุรพงษ์ชัยนามเนี่ย
อืม
มาช่วยกันวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับสถานการณ์โลก ได้มีแขกรับเชิญ อีกหลายท่านเช่นดรปรเมธีวิมลสิรินะครับเสาหลักธนาคารแห่งประเทศไทยดรสมเกียรติตั้งกิจวานิช
อืม
นะครับท่าน แล้วก็ดรพีรพัฒน์เหลืองนรมิตชัยนักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่อาจารย์วีระธีรพัฒน์ผู้ดำเนินรายการนะครับก็ผมถือโอกาสเนี้ย
ค่ะ
เชิญชวน
ค่ะ
นะครับ ที่สนใจเข้าร่วมสัมมนา แล้วก็ติดต่อสำรองได้เดี๋ยวมีมีขึ้น
เดี๋ยวขึ้น คิวอาร์ code ให้
ที่จอที่จอ คิวอาร์ Code นะครับ
ค่ะ
แล้วงานก็จะจัดที่โรงแรม Bangkok Marriott Queen Park กรุงเทพ
ค่ะ
นะครับก็ วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ค่ะช่วงกี่โมงคะอาจารย์
ก็ รายละเอียดก็คงที่นั่นแหละจอที่ขึ้นที่ที่นั่นบาร์โค้ด
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสแกน
นะครับ
คิว อาร์ code เอาก็แล้วกันนะคะแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดเอานะคะคือต้องสำรองที่นั่งด้วย
คิว อาร์ Code มาแล้วครับครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องสำรองที่นั่งด้วยนะคะยังไงถ้าหากว่าใครที่สนใจกับงานเสวนานี้นะคะจับชีพจรเศรษฐกิจโลกค่ะเพื่อพลิกตำราฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจไทยในปีหกแปด
ครับ
นะคะเอ่อจะมีกูรูแต่ละท่านเนี่ยจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าการเศรษฐกิจของไทยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปในปีหน้าประเมินเอาไว้อย่างไรกันบ้างเพื่อที่เราจะได้วางแผนตั้งรับกันนะคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าน่าจะหนักหน่วงอยู่
ครับ ครับ
แต่หนักยังไงเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้อ่านะคะ
นี่เราเตรียมมาแล้วเนี่ยเตรียมแล้วนะฮะเราถึงได้จัดสัมมนา
ค่ะ
แล้วถ้าให้รู้จริงจากที่เราเนี่ยเราพูดบางทีบางอาจจะไม่ไม่ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเนี่ยวันที่สี่นะครับกูรูทางการเศรษฐกิจทุกคนเนี่ยจะมาชี้แจงให้เราได้ชัดเจนขึ้นมีวิเคราะห์ดีขึ้นดีกว่ากันเยอะนะครับมีเวลามากของเราแค่ครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ยังไงใครสนใจแล้วก็มีเวลาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สี่ ธันวาคมนี้ที่โรงแรม Bangkok Marriott Queen's Park กรุงเทพมหานคร วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะอาจารย์กำพลสุภาแพ่งค่ะประธานคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่อาจารย์ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ